สวัสดีค่ะ ชื่อนายฤทธิ์ ศรีโต รหัสนิสิต 57103011167 บทอ่านที่ 4 สละสลดระทดระทวยระหวยระหาน จะย่างจะกายจะยืนจะหยุด ก็สุดจะหมาง จะแลจะเหลียว ก็เปี่ยวก็มืดก็จืดก็จาง จะแวะจะวางให้หยาดให้หวั่นให้พลันให้พรึง เห็นเสือเห็นสิงห์กระทิงกระแทอีแกะอีเก้ง ก็โก่งก็เป่งระเห็จระหันชั่งขันข่างขึง พยัคฆ์ทะยานก็รานก็ร้องก็ก้องก็อึง ตะลานตะลึงก็รุงก็เริงก็เจิ่งก็จร ละมาดละม่ำวัวพะวงกะจงยุสั่ง ระไวระวังระหิตระหันจะผันจะผ่อน อีลุ้งอีเลียงอีเอี้ยงอีแอ่น จะแน่นจะนอน จะจากจะจรจะจิกจะจับจะงับจะง่ำ